He love me, he give me all his money. That Gucci got that be my sugar daddy. He love me, he give me all his money. That Gucci got that be my sugar daddy. He love me, he give me all his money.
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรานะครับชาว U2T ตำบลตาหลวงนะครับ ก็จะพาทุกคนนะครับไปพบกับวิธีการทำบับเบิ้ลจากผักตบนะครับหรือว่าการกระแทกจากผักตบนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ไปตัดนะครับผักตบชวานะครับ จากคลองขึ้นมา แล้วก็นำมาตัดส่วนใบนะครับ ไปดูวิธีการทำกันเลยครับ อันนี้นะครับก็คือพี่โอนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ U2T นะครับกำลังตัดใบนะครับ ซึ่งทำกับพี่ป่องนะครับก็คือกำลังถอนนะครับ ต้นผักตบเนี่ยออกจากคลองเลยสู้ๆนะครับพี่ๆทุกคนน้องเป็นกำลังใจให้นะครับ หลังจากที่เราถอนผักตบขึ้นมาจากคลองเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำส่วนใบนะครับขึ้นมาตัดนะครับ แล้วก็รากนะครับนำมาตัดออกทั้งหัวทั้งท้ายเลยนะครับ เพื่อนำไปทำความสะอาดในขั้นตอนต่อไปนะครับ โอ้โหขยันมากเลยพี่สองคนนี้อีกคนหนึ่งนะครับก็คือพี่ตานะครับ เป็นเจ้าหน้าที่U2T เหมือนกันนะครับ สู้ๆนะครับพี่ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ หลังจากที่เราตัดหัวกับท้ายเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำผักตบชวาเนี่ยมากองรวมกันนะครับ แล้วก็เอาสายยางเนี่ยมาฉีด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 ทำความสะอาดนะครับ ให้สิ่งสกปรกเนี่ยมันหมดจดไปนะครับ เพื่อที่จะนำไปหั่นในขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะนำผักตบชวาเนี่ยนะครับ มาหั่นให้เป็นท่อนๆนะครับ ก็คือท่อนละ 3 เซนนะครับ 3-5 เซนก็ได้นะครับสู้ๆนะครับเจ๊พลอยสู้ๆนะครับพี่ๆทุกคน ผมเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างหลังนะครับ โอ้ขยันมากเลยหั่นสวยนะครับเนี่ยสนใจไปหั่นผักที่บ้านผมไหมครับ ขั้นตอนหลังจากหั่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำนะครับพลาสติกนะครับ มาปูกลางไว้นะครับ แล้วก็นำผักตบชวาเนี่ย ไปเทนะครับ ตากแดดนะครับ ไว้สักประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับ เพื่อให้มันแห้งนะครับพี่ปองเทใหญ่เลยครับว่าไงเจ้าตูบ ว่าไงเอ้ยมีสมุน มาช่วยด้วยนะครับเนี่ยสุดยอดไปเลยโอเคครับ ก็หาอะไรมาทับไว้นะครับ เพื่อกัน ผักเนี่ยนะครับ มันปลิวนะครับ อันนี้จะเป็นรูปก่อนตากนะครับ นี่จะเป็นรูปที่ตากได้แล้ว1 อาทิตย์นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำบับเบิ้ลนะครับ ที่ตากแห้งเสร็จแล้วนะครับนำมาทดสอบนะครับ ว่ามันกันกระแทกได้หรือเปล่านะครับ โดยการนำกล่องนะครับ มาติดเทปใส่แล้วก็นำบับเบิ้ลนะครับรองพื้นไว้ก่อนนะครับ ใส่ไปใส่ไปช่วยกันใส่ครับ ใส่ไว้ในแก้วด้วยนะครับ วันนี้นะครับ วัสดุที่เราจะนำมาทดลองครับก็คือแก้วนะครับ แก้ว นะครับ แก้วที่สามารถแตกได้นะครับ ไม่ใช่แก้วพลาสติกนะครับ อย่าเข้าใจผิดยัดไปนะครับ ละนะครับ วางปิดกล่องนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็นำเทปใส่นะครับ มาติดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค หลังจาก เรานะครับ ติดเทปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะมาทดสอบ โยนนะครับ ว่ามันจะกันกระแทกได้ จริงหรือเปล่ามาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลย นะครับนั่นแน่ เรียบร้อยจังเลยนะครับเนี่ย ตัดครับ โอเค พร้อม โอเคเคาะสักหน่อยเคาะสักหน่อยนะครับ การทดสอบนะครับ โอเค ได้เวลาแล้วนะครับ ได้เวลาแล้ว3 2 1เอ้ยชุบเอ้ยจะโดนหัวซะงั้น โอเคครับ เรามาดูกันนะครับว่า แก้วเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ เรามาทดสอบกันเลยนะครับ มาดูกันเลยว่าแก้วจะแตกหรือเปล่านะครับ มันจะกันกระแทกได้จริงไหมเนี่ย เรามาลุ้นกันนะครับ ลูดลูดลูด โอเคครับ มาดูกันอึบจุบอึบจุบอึบแกะยากจริง โอเคครับ โอ้โห เป็นที่น่าตกใจมากครับ แก้วไม่เป็นอะไรเลยนะครับ โอ้โห สุดยอด very good ครับ พวกเราชาวU2T เนี่ยทำอะไรไม่แพ้ใครเลยจริงๆครับเนี่ยโอเคครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ